คนเกษตรทำคลิปบ่อยมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการทำทุเรียน หรือการปลูกทุเรียน เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรแชทถามมาตลอด วันนี้มีโอกาสดีที่เรามาสอบถามจากชาวสวนโดยตรง ที่มีประสบการณ์ในการปลูกทุเรียนยาวนานเกือบ 20 กว่าปี ซึ่งจะมาเล่าประสบการณ์ให้เกษตรกรมือใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นปลูกทุเรียน วันนี้ป๋าแสวงจะมาเล่าตั้งแต่การเตรียมดิน เตรียมพื้นที่ ระบบน้ำ การปลูก การดูแลทุเรียนปีแรก การใส่ปุ๋ย การรักษายอดอ่อน
ตรงนี้ก็อยู่ตรง ทุ่งด่านปั๊มเอสโซของ คุณปู่ ปัทวีครับแปลงนี้ครับอำเภอมะขามครับปกติเนี่ยผม มีทุเรียนทั้งหมด นับไม่ได้นะว่ากี่แปลงแต่แปลงนี้ก็ ปีที่แล้วก็เพิ่งจะได้ลูกนิดหน่อยครับแต่ปีนี้ น่าจะ 100% ครับเพราะว่าปีที่แล้วก็ อายุประมาณเข้าปี 5แต่ปีนี้ปี 4 ปีนี้เข้าปี 5ครับปีนี้ก็ถือว่าเต็มที่ ขั้นตอนแปลงนี้นะครับ ตั้งแต่เริ่มปลูก ผมมาปรับพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้เป็นที่ตะกาด นะครับก็เป็นดินทรายนะครับ แถวเนี้ยไม่มีใครปลูกทุเรียนอันนี้เป็นที่ท้องนาคือผมเข้ามาดูแล้วเนี่ยที่แรกผมก็ไม่ได้คิดว่าจะปลูกทุเรียน นะครับ ผมก็ จริงๆแล้วผมปลูกอยู่อำเภอขลุงมากกว่าแล้วก็ไปปลูก อำเภอฉมันตำบลฉมัน ก็ใกล้เคียงจากเนี้ย ก็ ทางอื่นน่ะมันตรงที่อื่นมันจะเป็นที่ราบสูงตรงเนี้ยเป็นที่ราบต่ำแล้วตรงเนี้ยเป็นที่ดินทรายเป็นที่ตะกาด ครับก็วันที่เราเข้ามาเราคิดว่าเราจะซื้อที่ตรงเนี้ยเอาไปเป็นที่ดินที่เอาไปขุดดินขายแต่ทีนี้พอมาดูพื้นที่แล้วเนี่ย เสียดายว่าถ้าเกิดเราเอาแปลงนี้ไปขุดดินขายเนี่ย มันจะเสีย ที่ดินเสียมูลค่าไปนะครับผมก็เลย ปรับเปลี่ยนแต่งพื้นที่ใหม่เลย เมื่อก่อนนี้เข้ามานี่ก็รกร้างแล้วก็มีบ่อที่เขาขุดทิ้งไว้เนี่ยเยอะแยะมากมาย นะครับ ผมก็มาปรับพื้นที่ทั้งหมด นะครับแล้วก็ ตรงไหนที่มันเป็นสระที่เขาขุดไว้ผมก็เอาดินมากลบ นะครับแล้วก็ ปรับปรุงพื้นที่ทั้งหมดเลยเมื่อก่อนนี้ก็เคยปลูกพื้นราบๆอย่างเงี้ยไม่มีโคก สมัยใหม่เนี่ยจริงๆแล้วอะครับถ้าเราปั้นโคกอย่างเงี้ยนะครับ เวลาฝนตกมาเนี่ยถ้าเป็นพื้นราบอย่างเงี้ยน้ำก็จะขัง นะครับเราก็ต้องปรับพื้นที่ให้ได้ว่า จะทำยังไงถึงทุเรียนจะให้มันอยู่บนโคกได้และน้ำจะไม่แช่ นะครับตอนนี้เราก็ถือแปลงนี้ก็ถือว่าแปลงเป็นแปลงรุ่นใหม่ นะครับ ที่ เราทดลองและประสบความสำเร็จครับ คือขั้นตอนผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผม เคยมีทุเรียน70ต้นเริ่มต้นเนี่ยผมก็ทดลองมาตลอดนะครับก็ ประสบการณ์ผมทำตั้งอายุ27นะครับ27เนี่ยมาตอนนี้เราก็55 56แล้วนะครับ ก็ถือประสบการณ์พอสมควรนะครับ ก็ จากมี70ต้นนะครับเดี๋ยวนี้เราก็เปลี่ยนแปลงจาก70มี 10,000นะครับมี 15,000 มี 20,000 ต้นถ้าพูดกันตามหลักความจริงเนี่ยถ้า โตครบแบบนี้นะครับ หลักหมื่นเนี่ยก็รับไม่ไหวแล้วครับต้นละหมื่นนะครับคิดเอาเองแล้วกัน จุดนี้จุดใหญ่ที่สุดนะครับบางคนเนี่ย ปลูกยังไม่ทันจะมีลูกเลยนะครับ พอเริ่มปลูกพอเริ่มมีลูกเข้าปี4ปี5เป็นโรคแต่มันก็ไม่ได้ตายทีเดียวนะครับมันก็อาจจะตายต้นนู้นมั่งต้นนี้มั่ง นะเราก็สังเกตได้นะครับรอบๆเราเนี่ยจะไม่มีตายเลย วิธีการทำแบบนี้นะครับเราต้องมีหนึ่ง นะครับถ้าเป็นสมัยใหม่นะฮะตอนนี้นะฮะเราต้องปรับพื้นที่ก่อน นะครับแล้วก็อย่าให้มีอะไรคือในพื้นที่เนี่ยจะให้สวยแบบนี้นะครับเราต้องจัดการให้มันเป็นลงตัวก่อน แล้วเราถึงค่อยปลูกนะครับพอปลูกเสร็จ ระบบน้ำนะครับเดี๋ยวนี้ก็ระบบน้ำก็ต้องทันสมัยครับเพราะว่า บางทีที่ 40-50 ไร่เงี้ยเราก็ต้องดูตามกำลังพื้นที่ บางทีพื้นที่เราไม่เยอะมาก10 ไร่นะครับเราก็อาจจะวางท่อแค่3 นิ้วนะครับ เมนสักซอยสัก2 นิ้วอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นระดับ 30-40 ไร่ขึ้นไปเนี่ยเราจะต้องใช้ท่อใหญ่ขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอาจจะเป็น80 ไร่100 ไร่ก็ต้องเพิ่ม5 นิ้ว6 นิ้วขึ้นไปเพื่อให้ลด ค่าใช้จ่ายลงเวลาขึ้นน้ำต้องสำคัญทุเรียนอย่างนี้นะครับตอนช่วงนี้ดอกขนาดนี้นะครับเดี๋ยวจะออกพอเริ่มเป็นดอกตุ้มนะครับ มันก็จะกินน้ำต้องเสมอนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยน้ำต้องเสมอครับถ้าไม่เสมอปุ๊บเนี่ย แค่แห้ง3 วันนะครับแล้วก็ให้น้ำมาอีกทีกระตุกปุ๊บนี่ ดอกจะหลุดหมดเลยระบบน้ำนี่ใหญ่เลยเรื่องใหญ่ฮะการทำทุเรียนให้ประสบความสำเร็จ เตรียมน้ำระบบน้ำเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะมา ดูว่าวิธีการปลูกกันยังไงนะครับเราก็เริ่มปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆเนี่ยเวลาปลูกนะครับ เราก็เอาหลังใบสู้แดดบางคนเนี่ยไม่รู้ครับปลูกทุเรียนปุ๊บแบหน้าไปอย่างนี้ครับ ตะวันออกอยู่ไหนครับไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราปลูกอีกทางปุ๊บเนี่ยฝ่าจะพลิกตัวได้เนี่ย ต้นก็จะไม่ค่อยเกิด อันดับ2นะครับ เวลาเรา ปลูกไปเสร็จแล้วบางคนคิดว่าให้มันตามมีตามเกิดมันไม่ได้ มันไม่ใช่สมัยก่อนนะครับ ปุ๋ยนะครับ1 เดือน 20 วันต้องใส่ฮะ เหยาะหน่อยๆหยอดลงไปหยอดอย่าเยอะนะครับเยอะไม่ได้ไม่ต้องเยอะนะครับ หยอด ไม่ใช่ว่าอยากให้รัดเร็วนะครับหยอดจนแบบเกินอุ้ยเอาใส่ปุ๋ยไปเยอะหยอดเกินไม่ได้นะครับปริมาณปุ๋ยต้องพอดีไม่ใช่มาทิ้งจนต้นเหลืองแล้วก็ยาไม่ฉีดอะไรเลยมันก็ต้องฉีดให้ถูกด้วยนะว่าจะฉีดยาอะไรลงไป แล้วพอเวลามันรัดขึ้นมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเพี้ย อันดับแรกคือเพี้ยฮะมากินใบ บางคนปลูกไป3 เดือนแล้วยังไม่เคยฉีดยาเลยโอ้ย ไม่เป็นไรแล้วครับให้มันหากินเองโตมาอะไรก็ช่างอันนั้นมันก็โตตามที่ท่านต้องการจริงๆนะครับเพราะท่านไม่ฉีดนะครับ
และมาจนถึงปีที่ 2 ปีที่ 3 ก็เริ่มตัดแต่งกิ่ง ทำใบเพื่อเตรียมตัวในการทำสารและทำดอกในปีที่ 4 เมื่อเข้าปีที่ 4 ป๋าแสวงก็เริ่มราดสารแพคโคบินาโซลซึ่งเป็นสารที่ทำให้ทุเรียนออกดอกนอกฤดูเพื่อที่จะได้ลูกในปีที่ 4
ปี2ปุ๊บเราเริ่มตัดแต่งกิ่ง นะกิ่งเราจะเอาไว้ตรงไหน เราจะเอาไว้กี่กิ่งต้องการกิ่งไหนเอาไว้ลูก เราจะเอาไปแค่ไหนนะครับเอากิ่งอยู่ตรงไหนถีบเกินไปหรือเปล่าเราต้องจัดและอันนี้ต้องจัดพอปี3ปุ๊บ ของผมเนี่ยปี3เนี่ยผมก็จะเริ่มตัดแต่งเยอะ ตัดแต่งเยอะเพื่ออะไรครับเพื่อ จะลงสารปี4เพราะผมทำเนี่ยปกติเนี่ยคนอื่นเขาจะเป็น7 ปี6 ปี5 ปี แต่ผมจะทำแค่ปี4ผมจะเอาลูกปี4ต้องได้เงินครับถ้าเราดูแลดีๆเนี่ย4 ปีปี4เนี่ยผมคิดว่าต้นหนึ่งไม่ต่ำกว่า 5-6 พันละครับได้แน่ๆราคาขนาดนี้ผมตีขั้นต่ำเลย 5-6 พันได้ 100% พอตอนเนี้ยพอปี3ปี4ปุ๊บเนี่ยผมก็จะมียาของผม เนี่ยคือเราคิดค้นขึ้นมาเองอันเนี้ยสำคัญแหละ ตอนเนี้ยมันจะเป็นสำคัญที่สุดคือ จะมีเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับของผมเนี่ยผมมียาของผมที่ทำเองเนี่ยแล้วฝังเข้าไปเนี่ยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นโรคครับถามว่าถ้าไม่มีตัวนี้มาเราก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าทำไปแล้วตายทำแล้วตายทำไม่ได้ช่วงที่เราทำเราก็จะฉีดพวกสลายน้ำตาลฉีดใบตลอดนะพวกเพี้ยพวกอะไรจะฉีดดูแลกันตลอดก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน ทำทุเรียนเนี่ยสำคัญที่สุดคือ เมื่อก่อนนี้ผมเคยทำไม่คิดว่าไอ้เรื่องเคมีเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ เรื่องการเกษตร แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการเกษตรเป็นอย่างสูงนะครับ ปีนี้ปี5ฮะต้นหนึ่งอย่างไอ้เก้เนี่ยต้องมีถึง 30-40 ลูกนะฮะ ต้นนี้ถ้าทำดีๆต้องมี40 ลูก30 ลูกลูก3 โลฮะเฉลี่ย120 โลครับชุดนี้ผมจะฉีดตัดแต่งต้นแล้วก็ใส่ปุ๋ยเตรียมต้นเนี่ยประมาณเมษาพฤษภา นะครับรอบของเขาพฤษภาเนี่ยเราต้องเตรียมต้นให้เสร็จแล้ว แต่ถ้าเราทำช้าต่อไปเราก็ไม่ได้ต้นปี เราก็จะได้ล่าไปนะครับไอ้ส่วนล่าเนี่ยก็เราไม่พูดกันเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะทำต้นปีพยายามจะดีดออกมาให้มันออกมาเป็นต้นปีก่อนเพราะว่าเราได้เปรียบว่าขายได้ทุกลูกจันทบุรีเนี่ยถ้าทุเรียนทั่วไปมันจะขายกันพฤษภา มีนาเนี่ยราคายังดีอยู่ช่วงมีนา10มีนา25มีนา10 20มีนาเมษาไปถึงเมษาไม่เกินวันที่20ถ้าเมษาจากวันที่20ไปแล้วราคาจะโหลดนะมันจะเป็นหลักการของทุเรียนจันทบุรีเลยโหลดนั้นก็จะเป็นราคาที่ไม่แน่นอนจะออก มากหรือออกน้อยก็แล้วแต่อันนั้นจะหวังอะไรไม่ได้หรือจะแพงก็ได้
ทุเรียนนอกฤดูจะได้ผลผลิตชุดแรกในช่วงเดือนเมษา และหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยก็ทำการฟื้นฟูต้นทำใบชุดใหม่ในช่วงเดือนพฤษภาคมซึ่งจะทำแบบนี้วนไปในทุกๆปี
เราทำเมษาพฤษภาเนี่ยเราก็เกียมฟื้นต้นทำใบตัดแต่งกิ่งเสร็จปุ๊บ เราก็ตัดเชือกตัดอะไรที่มีอยู่ในต้นอันไหนที่ดูว่ามันกิ่งมันเกะกะหรือรกอะไรก็เราก็ตัดแต่งกิ่งอีกรอบหนึ่งให้มันดูสะอาดแล้วก็หว่านปุ๋ยสูตรเสมอหรือตัวหน้าสูงลงไปบำรุงต้นครับแล้วบางทีถ้าเกิดมันรัดไม่ทันหรือก็เราเอาปุ๋ยคอกลง ปรับสภาพดินก็ได้หรือว่า20-88นะฮะอันเนี้ยเร็วพวกนี้ครับมันจะ คือแตกยอดไว นะแล้วก็ฉีด สลายตึมไปแทงคิวเพราะว่าอย่างตึมเนี่ยมันดึงกระชากออกเลยพอฟื้นต้นผมก็
ดึงรากเนี่ย กระชาก
ฝังเข็มหมดเลยฮะทุกต้นเนี่ยอันนี้มันเป็นพื้นฐานของผมเลยตัวนี้ผมขาดไม่ได้ผมปักทุกต้นเลยครับเพื่อเวลา เราฉีดสารไปเนี่ยเวลาฉีดสารปุ๊บเนี่ยใบมันก็จะเก็บหมดจริงๆอ่ะเราถ้าเราเตรียมต้นต้นเตรียมเมษาพฤษภามิถุนา
เมษา อือฮึ
กรกฎาเนี่ยเราจริงๆเราฉีดได้แล้ว4 เดือน
อ่าฮะ
นะครับ ถ้าทำ4 เดือนเนี่ยถ้า4 เดือนเนี่ยนะ เราได้ใบ2 ใบแต่บางทีเนี่ยถ้าเกิดไปทำ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาก็จะฉีดไม่เกินวันที่20 สิงหา
20
ช่วงนั้นฝนกำลังชุกแต่ก็ต้องฉีด เวลาฉีดไปก็เสี่ยงกับ ฝนล่างไหมอันนี้ปัจจัยหนึ่งเหมือนกัน แต่ วิธีของผมคือปักอันนี้ไปแล้วคือเราฉีดเต็มที่ ฉีดแบบ ใส่1,000 ลิตร
ครับ
25% 3 ลิตรอย่างเงี้ย4 ลิตรอย่างเงี้ยเราไม่กลัวเพราะว่าเรายาตัวเนี้ยจะช่วย หนึ่งช่วยรากเน่าโคนเน่าได้เก็บทุกอย่างได้หมดเก็บรายละเอียดของต้นได้ก่อนที่เราจะฉีดลงสารลงไปเนี่ยอันนี้สำคัญสุดคือ
คือต้นต้องสมบูรณ์ต้องไม่ป่วย
ต้องสมบูรณ์ต้อง 100% ครับ
ครับฮะต้อง100%
ไปเยอะเลยครับพันต้นหมื่นต้นก็ต้อง
ครับ
100% พร้อม
ครับใบดี
ใบดี
ฮะถึงแม้จะอยู่ในชิ้นก็ไม่เป็นไร
กิ่งพร้อมแต่เราตัดแต่งกิ่งไปแล้วเวลาเราฉีดเนี่ยเราลงสารเนี่ยนะ
ครับ
กรกฎาสิงหาเนี่ยเราจะไม่ฉีดเราจะไม่แต่งกิ่งนะครับ
ฮะ
ไม่แต่งกิ่งเพราะอะไรเราไม่ต้องการให้เอาแขนงออก บางคนเนี่ยเขาจะต้องแต่งกิ่งให้สวยแล้วถึงลงสาร
อืม
แต่วิธีผม
ครับ
ต้องเก็บไว้ ผมเคยแล้วอันนี้ผมลองมาหมดแล้วผมเคยตัดแต่งกิ่งเสร็จปุ๊บแล้วลงสารไปปุ๊บพอ กันยาตุลา ใบอ่อนขึ้นจบใบดอกไม่มาพันต้นเนี่ยมันก็มีรัดมั่งไม่รัดมั่งบางต้นช้าทีหลังมั่งนิดหน่อยเนี่ยคือเราต้องฉีดทีเดียวหมดเลย
เขาเรียก ครับ
นะครับฉีดทุกต้นนะครับ แล้วเวลาออกดอกมันจะออกอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราสาดให้ดูนะครับว่าออกทุกต้น
เดี๋ยวดูกว้างๆดูหลายๆต้น
เรียนแล้วดูความกว้างแล้วว่าออกทุกต้นไหมครับ
ครับ
คือฉีดหมดเลยมีเท่าไรฉีดหมดตัดสินใจคือ รอบเดียวจบแล้วก็ฉีดให้โซกให้ไหลเลยวิธีทำผมบอก ทุกต้นห้ามหลงและฉีด เต็มที่เปียกไปเลยจบไหมครับจบปิดงานเลยจบพอฉีดใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ปุ๋ยเร่งเลยครับ824เข้าไปนะครับเร่งสัก2รอบหนึ่งแล้วเสร็จแล้วเราก็สะสมสักรอบ2รอบนะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอได้เวลา ก่อนอันนี้กรกฎาสิงหากันยาตุลาเริ่มออกนะฮะออกปุ๊บเราก็เริ่มตุลาเริ่มแรงปุ๊บเราก็จะริดแขนง เริ่มมีว่าลมหนาวเริ่มมาแล้วนะครับเราก็มาแต่งแขนงเลยกิ่งไหนที่เราไม่เอาเราก็ตัดทิ้งนะครับกิ่งไหนเราไม่ชอบใจเราก็ตัดทิ้งไปตัดทิ้งไปเอากิ่งที่เราเหลือ เพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นฝนแรงแล้วพอแรงปุ๊บ อากาศกระทบมาปุ๊บของเราออกหมดแล้ว เราก็จะออกรุ่นเดียวกันหมดเลยเวลาตัดก็จะตัดไม่เกิน สองรอบจบก่อนที่เราจะให้ดอกออกเราก็ต้องใส่พวก ฉีดยาเพี้ยหอยเพี้ยแป้งลงไปเพราะว่าจริงๆดอกสมบูรณ์อย่างนี้นะครับเราก็ใส่อาหารเสริมครบแล้วก็ฉีดพวกเพี้ยหอยเพี้ยแป้งอย่าให้เข้ามาตอนนี้เลย อันนี้สำคัญเลยเพราะว่ารายละเอียดเนี่ยต้องเก็บเรื่องเพี้ยหอยเพี้ยแป้งเนี่ยถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยถ้ามาอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ยกระตอกอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็น หงิกหมดเลยนะครับเนี่ยหงิกหมดของเราไม่มีครับเพราะเราฉีดรอเลยบางคนบอกเอ๊ะทำไมต้องใส่ด้วยอะไรเนี่ยเสียดายแล้วพอมาถึงตอนนี้ก็คือดอกตอนนี้เราก็ออกแล้วนะครับรุ่นนี้เราก็จะไปขายประมาณมีนาต้นเมษาก็หมดแล้ว เราก็เตรียมฟื้นต้นต่ออีกปีหน้าอีก ถึงตอนที่เราทำสารแล้วนะขั้นตอนสารเนี่ยเราก็บอกไปแล้วว่าเขาต้องทำยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าทำไงถึงจะติดลูก ทำไงถึงจะผสมเกสรดีเดี๋ยวเรารอรอบหน้า
นี่แหละครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ป๋าแสวงได้นำมาฝากกันการปลูกทุเรียนการดูแลทุเรียนพูดวันเดียวคงไม่จบแน่นอนครับ ซึ่งแต่ละเทคนิคแต่ละปัญหาเราต้องลงรายละเอียดในแต่ละจุด ในวันนี้ก็เป็นเพียงเทคนิคคร่าวๆที่นำมาฝากกัน หวังว่าคงเป็นประโยชน์ให้แก่พี่น้องเกษตรกรนะครับ